ในเรื่องกระบวนการบรรลุธรรม ถ้าเราศึกษามาอย่างดีเป็นลำดับตั้งแต่เบื้องต้นจะพบว่า หนึ่ง จากปุถุชนคนธรรมดาที่เริ่มสนใจการปฏิบัติธรรม เมื่อมีบุญวาสนาได้พบอริยบุคคล และได้ฟังธรรมเรื่องไตรลักษณ์ของธาตุของขันธ์ เมื่อพิจารณาตามอย่างแยบคาย ก็เห็นคล้อยตามด้วยปัญญาน้อยๆของตนว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยงจริงๆ ไม่อาจอยู่คงเดิมได้ตลอด ต้องแปรปรวนเป็นอื่นไปไม่มีเหลือ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงชัดเจนเช่นนี้แล้ว พฤติกรรมภายในบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนเห็นแสงรำไรก่อนอรุณขึ้น รุ่งอรุณแห่งการดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงจัง โดยมีความสิ้นทุกข์ หรือพระนิพพานเป็นเป้าหมายชีวิต นี้เรียกว่าบรรลุสัทธานุสารี เป็นผู้ไม่สมควรตายก่อนจะได้บรรลุโสดาบัน สอง เมื่ออบรมอินทรีย์ห้าให้แก่กล้าขึ้นอีกระดับหนึ่งได้แล้ว การเห็นขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ก็พลอยชัดเจนขึ้นตามไปด้วย แต่ยังไม่เห็นชัดเท่าพระโสดาบัน เพราะอินทรีย์ห้ายังไม่แก่กล้าเท่า การพิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์ยังอยู่ในระดับจินตามยปัญญา นี้เรียกว่าบรรลุธรรมานุสารี เป็นผู้แน่นอนจะได้บรรลุโสดาบันในภายหน้า อริยบุคคลทั้งสองประเภทนี้ คือสัทธานุสารีและธรรมานุสารี นิยมเรียกเพื่อความเข้าใจง่ายและจดจำง่ายว่า จุลโสดาบัน หรือจุลโสดาบัน มีความหมายว่าพระโสดาบันน้อย คือยังละสังโยชน์อะไรไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันโดยสมบูรณ์ แต่ก็จัดว่าเป็นอริยบุคคลแล้ว เป็นผู้แน่นอนจะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้า ถ้าเปรียบการปฏิบัติธรรมเหมือนการปลูกต้นไผ่ จุลโสดาบันหรือโสดาบันน้อย ก็เปรียบเหมือนไผ่ต้นนั้น ได้ออกหน่อน้อยๆแล้ว หากหน่อไม้น้อยๆนี้ไม่ถูกตัดหรือถูกทำลายลงเสียก่อน ย่อมต้องเติบโตเป็นต้นไผ่แน่นอน ความแน่นอนของหน่อไม้คือการได้เติบโตเป็นต้นไผ่ฉันใด ความแน่นอนของจุลโสดาบัน คือการได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันฉันนั้น สาม เมื่ออบรมอินทรีย์ห้า คือทั้งสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ ได้แก่กล้าขึ้นอีกพอประมาณ กระบวนการวิจัยขันธ์จึงเริ่มต้นขึ้น เมื่อกระบวนการวิจัยขันธ์จบลงและเห็นแจ้งอริยสัจสี่ด้วยสังโยชน์สามก็หมดไปด้วย นี้เรียกว่าบรรลุโสดาบัน เกิดอีกอย่างช้าไม่เกินเจ็ดชาติ อย่างกลางเกิดอีกไม่เกินสามชาติ อย่างเร็วเกิดอีกเพียงชาติเดียวก็จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สี่ เมื่ออบรมอินทรีย์ห้าให้แก่กล้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จิตได้ทำการวิจัยขันธ์ห้าด้วยปัญญาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำการวิจัยจบลง กามกิเลส คือความกำหนัดรักใคร่ โทสะ ความโกรธเกรี้ยวโมโห และโมหะ ความหลงเพลินในโลก แม้จะยังไม่หมดไป แต่ก็ลดปริมาณลงเป็นอันมาก อันนี้เรียกว่าบรรลุสกทาคามี เกิดอีกชาติเดียวก็จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ห้า เมื่ออบรมอินทรีย์ห้าอย่างต่อเนื่อง จนปัญญินทรีย์แก่กล้าพอประมาณ แต่เป็นพอประมาณที่มากกว่าโสดาบันและสกทาคามี จิตได้ทำการวิจัยเรื่องกามและโทษของกามอย่างต่อเนื่อง ด้วยกำลังแห่งลักขณูปนิชฌาน สุดท้ายจิตได้เกิดความสงสัยว่า ก็ใครเล่าเป็นผู้มีกามราคะและปฏิฆะ เมื่อจิตย้อนกลับมาพิจารณาขันธ์ห้าอีกครั้ง และพบว่าไม่มีเราหรือใครเป็นผู้มีกามราคะและปฏิฆะ เมื่อกระบวนการวิจัยธรรมจบลง กามราคะสังโยชน์และปฏิฆะสังโยชน์ก็ถูกละขาดออกจากใจ นี้เรียกว่าบรรลุอนาคามี หก เมื่อบรรลุอนาคามีแล้ว ได้เพียรอบรมสตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ ด้วยการวิจัยในวิญญาณฐิติทั้งอย่างต่อเนื่อง เมื่ออินทรีย์ห้าแก่กล้าบริบูรณ์แล้ว สุดท้ายจิตได้เกิดความสงสัยว่า อะไรเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ เพราะอะไรดับวิญญาณจึงดับ เมื่อพิจารณาด้วยกำลังอินทรีย์อันแก่กล้า จึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เมื่อนามรูปไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เพราะนามรูปดับ วิญญาณจึงดับ และเห็นแจ้งต่อไปอีกว่า เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะจึงดับ เมื่อเห็นความดับแห่งทุกข์ทั้งมวล มีปัจจัยสืบต่อกันอย่างนี้ สัมมาวิมุตติ คือความหลุดพ้นโดยชอบก็เกิดขึ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี นี้เรียกว่าบรรลุอรหันต์ เจ็ด เหตุที่กล่าวว่าภารกิจสำคัญของพระอนาคามี มีเพียงการเจริญอินทรีย์สาม คือสตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ให้บริบูรณ์เท่านั้น เจริญได้บริบูรณ์เมื่อใด ย่อมได้บรรลุอรหันต์เมื่อนั้น ทั้งนี้มิได้กล่าวขึ้นลอยๆตามความเข้าใจ แต่กล่าวขึ้นตามหลักฐานที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก คือพระสูตร ชื่อว่าปินโทละภารทวาชสูตร ซึ่งว่าด้วยอินทรีย์สามความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโคสิตาราม ใกล้เมืองโกสัมพี ก็สมัยนั้น ท่านพระปินโทละภารทวาชะ ได้พยากรณ์อรหัตผลว่า เรารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ครั้งนั้น ภิกษุมากรูปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ พยากรณ์อรหัตผลว่า เรารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ เห็นอำนาจประโยชน์อะไรหนอ จึงพยากรณ์อรหัตผลว่า เรารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะความที่อินทรีย์สามประการอันตนเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ภิกษุปิณโฑลภารทวาชะ จึงพยากรณ์อรหัตผลได้ว่า เรารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี อินทรีย์สามประการเป็นไฉน คือสตินทรีย์หนึ่ง สมาธินทรีย์หนึ่ง ปัญญินทรีย์หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะความที่อินทรีย์สามประการนี้แล อันตนเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ภิกษุปิณโฑลภารทวาชะ จึงพยากรณ์อรหัตผลได้ว่า เรารู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อินทรีย์สามประการนี้มีอะไรเป็นที่สุด มีความสิ้นเป็นที่สุด มีความสิ้นแห่งอะไรเป็นที่สุด มีความสิ้นแห่งชาติ ชรา และมรณะเป็นที่สุด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุปินโทละภารทวาชะเห็นว่า ความสิ้นแห่งชาติ ชรา และมรณะดังนี้แล จึงพยากรณ์อรหัตผลว่า เรารู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ในขั้นตอนเป็นพระอนาคามี เจริญอินทรีย์สามเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลนั้น แม้โดยชื่อจะมีอยู่สาม แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นการยากที่จะแยกออกเป็นสามได้อย่างชัดเจน เพราะในข้อสัมมาสติอย่างเดียว มีอยู่อย่างครบสมบูรณ์ทั้งสตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ หนึ่ง การที่จิตมีสติในการเจริญธรรมานุปัสสนา ชื่อว่าสตินทรีย์ สอง การที่จิตพิจารณาความเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้า ชื่อว่าปัญญินทรีย์ สาม การที่จิตพิจารณาลักษณะของขันธ์ห้า ความเกิดขึ้นของขันธ์ห้า และความดับไปของขันธ์ห้า ชื่อว่าสมาธินทรีย์ โดยมากเราจะเข้าใจว่าการพิจารณาขันธ์ห้าเป็นปัญญินทรีย์อย่างเดียว มีส่วนน้อยที่รู้ว่าเป็นสมาธิภาวนาประเภทหนึ่งด้วย สมาธิภาวนาประเภทนี้ พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่า เป็นสมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ ดังข้อความที่ปรากฏในสมาธิสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีปกติพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ห้าอยู่ว่า รูปเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นดังนี้ ความดับแห่งรูปเป็นดังนี้ เวทนาเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นดังนี้ ความดับแห่งเวทนาเป็นดังนี้ สัญญาเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นดังนี้ ความดับแห่งสัญญาเป็นดังนี้ สังขารเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นดังนี้ ความดับแห่งสังขารเป็นดังนี้ วิญญาณเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ ความดับแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ